ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับเช้านี้นะครับแอดก็ได้มาทางวัดป่าดงนาเพื่อนนะครับกำลังมาเบิงน้องแมว
โอ้ มาทำบุญด้วยแม่
นะครับ ที่ให้โชคในงวดที่ผ่านมานะครับพร้อมมากราบนมัสการท่านพระครูนะครับ
ก็โยมแม่ก็เดี๋ยวถ้ามีสายเข้าอีกแล้ว
หรือพระอาจารย์นะครับอยู่ที่วัดป่า
ฮัลโหลครับ
ดงนาเพื่อนนะครับ
ครับผมไม่
ซอยสั่งปูกระเบื้องซอยสั่งห้องน้ำเด้
ครับนี่ครับ คือ คุณพ่อ
อ
สาธุสาธุ
เพิ่นโชคดีนะครับเพิ่นนำปัจจัยมาถวายนะครับเนาะมาซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับ
ไอ้มันถือหลายอยู่ดิ
จำนวน 2,000 บาทบ่ครับ ครับคุณพ่อ
จำนวน 2,000 บาท
จำนวน 2,000 บาทนะครับก็เริ่มมีทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ คนละ 1,000 2,000 คนละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เล็กละน้อยนะครับ
โยมมัน
มาร่วม
ถูกหวยเอาปัจจัยมาถวาย2,000 บาท
ถวายปัจจัยนะครับ เพื่อสร้าง
อ๋อฤาษีบุญมีนี่
ศาลาและก็ห้องน้ำนะครับ
ต้องดูในรูปแล้วเราไปสิ
ปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับ
มาละมา
ครับนี่ครับน้องแมวต่างด้าวนะครับ นี่ครับที่เพิ่นให้โชคดีๆนะครับ
คือบ่
น้องแมว
ย่างเข้าไปใกล้รถ
น้องแมวให้โชคนะครับ
นั่นน่ะ
นี่ครับ
จะเฮ็ดกุ้งใส่นี่แมวใหญ่กัดแม่เสียง
ยอดซนนะครับ นี่
เออน่ะ แมวใหญ่กัดขาบาดเลยแม่เสียง
จ้องอีกครับมูนะ ครับ ยอดชนแต่ว่าให้โชคนะครับงวดนี้ได้เฮ็ดได้สร้างย้อนความฝันของ พระครู่แล้วก็น้องแมวทั้งสองนี่นะครับ นี่อีกผู้หนึ่งนี่อันนี้แห่งส้นคักนี่ครับ นี่ผู้นี้แห่งส้นคักนี่ นี่ แห่งส้นคักนี่ครับ นั่น
เต็มตึมตึมตึมเลยไล่โทษครับอันว่าต้องใส่
นะครับ ครับ
ไล่เจ้าเบิ่งได้บ่อัน
เนี่ยครับทั้งสองกำลังหยอกล้อเล่นกันนะครับ อีกผู้หนึ่งนี่ซื้อหยังก่อนครับนี่
048 ที่บ่ครู
น้องสบาย
เนี่ยครู048ติ
แม่น
น้องหยังก่อนครับ
น้องสบาย
สบอย น้องสบอยนะครับเอาหยอกล้อเล่นกัน น้องสบอยนะครับ
พ่อทองใสแม่บัวนี่ไล่เบิ่งได้บ่
นี่ครับกำลังวิ่งมั่วกันอยู่
ไปแล้ว ไปแล้ว
หวานมงคลนะครับ นี่ครับ นี่หวานมงคลกำลังออกดอกหลายนะครับโชคไงเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ว่านมงคลกำลังออกดอกทางด้านนั้นก็กำลังออกอีกครับ ได้อีกแท้ละครับ โชคงวดนี้ ก็ให้เข้าเด้อครับเด้องวดนี้น่า
แย่ทั้งหมดได้หลายคน
มีลุ้นอีกแล้วครับ นี่ครับ
24,000
โอ้
นี่ครับ ว่านมงคล เดี๋ยวไปหาคุณพ่อก่อนนะครับ คุณพ่อพี่ชายของท่านพระครูเอาสวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ครับดีครับ
เป็นยังไงกว่าได้โชคยังไงที่
<laughs> โอ้ยที่นี่ล่ะกะบ่
จนได้ มาถวายปัจจัยโอ้
เดี๋ยวมาถวายปัจจัยนะมันได้24,000
ได้หลายปันใดครับ โอ้ดีใจน้ำครับดีใจน้ำ
แต่ว่าที่เลขสามตัวไปตัวเดียวตนๆเลยบ่ซื้อฮอดเลขสองตัว
ครับ
ซื้อ 012ไปเลย
ครับผม โอ้ยปั่นจับว่างเนาะครับ
<laughs> เออ
เอาดีใจน้ำครับ ดีใจน้ำ รวมอนุโมทนาสาธุบุญน้ำครับ
ฮอดบ่กลับซื้อสองตัว
ได้ พอได้มา ร่วมสร้าง
เออจังไว้พระซอยสันนี่เพิ่น
เนาะครับเนาะพอได้ซื้อปูนซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับ
โอ้ย แต่ละปีให้ เห็นห้อยมือเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงใบไว้ปีละ เล็กละน้อยก็ยังดีเนาะมีอันได้ได้เห็น
ครับผม ครับผม
เพราะว่าแต่ละปีบ่เสียปี แต่ละพรรษาบ่ได้เสียพรรษาให้เพิ่นได้
ครับผม
สร้างได้แปลงไปให้เห็น ญาติโยมได้เห็น
ครับผม
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ เรื่อยๆล่ะเขามาอยู่นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นน้องชาย
ครับผม
คืออยากมาก็มาเมื่อใดอยากนอนอยู่พี่ก็นอนเป็นหมู่เพิ่นอยู่พี่ล่ะ
ครับผม
<coughs> บ่ได้ แต่ว่าพอได้ผู้เพิ่นบ่ทันได้เขามาเห็นเพิ่นมาเห็น ว่าโอ้เพิ่นสร้างอยู่นี่เพิ่นก็สิอยากสร้างนำเนาะ
ครับผม
เพิ่นหาเพิ่นเป็นสายบุญมา ร่วมกันมาเห็นกัน ก็ฉะนั้นก็ผู้ที่เห็นก็ เชิญมาเป็นสายบุญร่วม กันให้ไปเห็น ห้อยมือห้อย ที่สร้างแปลงแต่ละพรรษาพรรษาเจริญเจริญทุกคนเด้อที่สายบุญร่วมกัน
ครับผม ครับผมอนุโมทนาสาธุบุญนำ
สาธุครับ
สำหรับ FC ที่ร่วม ถวายปัจจัย พระครูนะครับพระอาจารย์นะครับเนาะ เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับเอาคือว่าซื้อวัสดุอุปกรณ์มาแล้วบ่ครับ
ครับ เพิ่นซื้อมาแล้วเด้เพิ่นสั่งไว้เขาบ่เอามาส่งเขาว่าเสียละเพิ่นสั่ง้ไว้แล้ว
โอ ครับผม
เพิ่นสั่งไว้แล้ว
ครับซึ่งช่วงนี้นะครับพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ว่างเนาะครับเนาะรับโทรศัพท์ อยู่เรื่อยๆนะครับ
แต่เมื่อเลขออกจนป่านนี้บ่
เต็มมือเต็มมือ เต็มมือจะลักออกครับจนเท่าเดี๋ยวนี้บ่ได้รับได้นอนแล้วครับ
บ่เศร้าจักเทื่อ จนว่า
FC ท่านใดก็สงสารเนี่ยเด้อครับสงสารพระอาจารย์เนี่ยเพิ่นบ่มีเวลาพักผ่อนบ่ค่อยมีเวลาทำกิจของสงฆ์แล้วครับช่วงนี้นะครับไหว้พระสวดมนต์ก็
จน เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นนั่นบ่ได้รับได้นอนหลายมีแต่รับทั่วหลายจนว่าจ่อยว่าซั่น
บ่ได้สะดวก ครับผม ก็
โอ้คืออยากว่าอยู่ว่าจนจ่อยกัน
ลิตวนเราอยู่ครับลิตวนพระอาจารย์เพิ่นอยู่เฮ็ดจังใด กันบ่รับก็เพื่อ FC ผู้เพิ่น อยากร่วมบริจาคบางท่านนะครับเพิ่นบ่ท่านได้โชคแต่ว่าเพิ่นก็อยากร่วมบริจาคเนาะครับเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นนะครับ
นี่ยายเนี่ยนี่
ครับกราบนมัสการครับพระ
มันว่า
สาธุสาธุ
อาจารย์ครับ
จ้าวันนี้มันว่า อัน02ตัวยายพะนะ
อืม
โอ้มี
วันนี้
ผู้เห็นนั่นติ
ผู้ขาก็เลยปอกไปอีกเนาะหลวงปู่
ครับ
ผู้ขาก็ปอกไปอีกเปลือกที่สองเปลือกที่สองที่สาม
อืม
ก็เห็นอีก02อีก
เออ ปอกสองเปียกก็เห็นสองเปียก
แม่นค่ะ
ครับผม
อันหลวงปู่
มานั่งครับมานั่ง
น้องไม้น้ำอันป้าเฮานี่บ่ครับคือน้องไม้จังใดครับ
น้องไม่หยังโยมแม่
เด็กน้อยเอาอันลูกไส้ลาเอามาตั้งแต่ไอ้ข้องหาดเอามาให้สองนอค่ะ
มันเป็นหน่อไม้อีหยังโยมแม่
หน่อไม้ไผ่ตรงค่ะ
หน่อไม้ไผ่ตรง
เนาะยอดละไงแม่ค่ะ
ครับกับบ่แน่ดิคัน แนวสิให้โชคนะครับคันเพิ่น
ตรงกันอยู่ดิ
เออ
สิให้โชค
เออ
ผู้ขาก็แปลกอยู่คือกันล่ะ
มา อ๋อมันก็อันกระตรงกันก็เรียกผมฝันเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะอันผมืไอ้แม่นค่ะหลวงปู่บัดนี้เมื่อคืนนี่ผู้ขาก็มา
อ ม
สวดมนต์ไหว้พระอันเปิดโทรศัพท์ไปฟังอันเพิ่นเทศน์ก่อนนอนเนาะอาจารย์เนาะเนาะปู่เนาะ
ครับ
บัดนี้นี่ผู้ขาก็ มานั่งสมาธิบัดนี้ผู้ขาส่งกระแสจิตไปหาปู่ฤาษีมีบุญแหม
ครับ
ผู้ขาก็ บอกว่าผู้ขาที่ส่งกระแสจิตไปหาหลวงปู่ให้หลวงปู่มาเข้าฝัน บัดนี้นี่ก็อันโอ้ยเว้าแล้วมาขนลุก
ครับ
บัดนี้ผู้ขาก็เลยนั่งกระแสจิตแล้วผู้ขาก็
อืม
ไอ้ นั่งไปนั่งไปก็เห็นรูปร่างปู่ที่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งที่ไอ้ยกก้นปู่ให้เบิ่งว่านแหม
ครับ
ผู้ขาเลยเอามาส่งกระแสจิตไปบัดนี้เห็น
ปู่ฤาษีบุญมีบ่
แม่นค่ะ
โอ้ <laughs> ปู่ฤาษีบุญมีน้ำผมนี่ล่ะ
จ้านั่นแหละแม่นอันผู้ขาก็เลย
อื ม
นั่งสมาธิแผ่กุศล
เหมือนเพิ่นโทรเขาจะโทรมาตามเพิ่น
อืม
ส่งกระแสจิตไปเนาะผู้ขาก็แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรให้สรรพสิ่งสัตว์ทั้งหลายที่ทำรังแกเข้าไปกับองค์สินะ
รู้จักว่ายาคูมี
บัดนี้ผู้ขาก็เลย นั่งกระแสจิตไปเห็นปู่นั่งหนวดยาว
โอ
อยู่แม่ค่ะ
้
ไปเห็นปู่ฤาษีสงสัยหวยเพิ่นสิเข้าอยู่ดอกค่ะ
โอ้
โอ้
จ้าส่งกระแสจิตไปเห็นหลวงปู่ฤาษีแม่ค่ะ
ให้เขาอีกเด้อคุณแม่เอ้ย
ครับ
ผู้ขาก็ฝัน
อื ม
วันนี้ผู้ขานอน ตี 3:30นี่ค่ะ
อื
นอนตี 3:30แล้วผู้ขาก็เลยฝันว่าตอน8:30เลยผู้ขาฝันว่า
ม
ไปบ้านเก่าแม่หลวงปู่ ไปบ้านเก่าที่บ้านเกิดร้อยเอ็ดพุ่นแม่ บัดนี้นี่ผู้ขาก็เลยฝันว่าได้ให้เขาเอา กอไปตำส้มให้ ว่ากินนำกัน มีคนสองคนนี่ล่ะปู่ มีคนสองคนเอาบักกอไปเขาหน่วยหนึ่ง บัดนี้นี่อัน แม่ค้าก็บอกเขาตำหลายๆมันคนกิน โอ้บวชที่วัดนี่บ่ค่ะหลวงปู่
ครับผมบวชอยู่นะผมนี่ล่ะ
บวชแล้วบัดนี้บวชอันฉลองหลวงปู่ฤาษีบ่
กะ กะสิแม่นอยู่หั่นล่ะครับ
พี่
ครับสำหรับ
อ้างใส่
คลิปนี้ก็คงจะขอยุติการไทยทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าท่านพระครูเพิ่นยังบ่ว่างเนาะครับเนาะก็ คงจะได้ท่าด่วนก็คงจะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับซึ่งก็มีตัวเลขแนวทางของ จะมีตัวเลขแนวทางของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับโทรมาหา พระอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันนะครับขั้นถูกขั้นใดนะครับ นี่ครับ ตัวเดียวหางเดียวเลยนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นอยู่ เปลือกหน่อไม้นะครับ 02 หางเดียวเลยนะครับ คุณแม่เพิ่นโทรมาหาพระอาจารย์นะครับ เพิ่นก็ บอกว่าฝันเกี่ยวปู่ฤาษีบุญมีที่อยู่กับพระอาจารย์เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยโทรมาหาพระอาจารย์พอดีนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าให้ลงคลิปของเพิ่นให้นำแน่นะครับ ก็คือ เพิ่นได้02อยู่ที่เปลือกหน่อไม้ปอกเข้าไป เท่าใดก็เห็นแต่02เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้ลงไว้นำเทื่อถูกเทื่อใดก็พอได้ซอยเฮ็ด ทั้งวัดป่าดงนะเพื่อนแห่งนี้นะครับท่านพระครูเพิ่นก็เลยให้ลงเนาะครับเนาะ เอา02หางเดียวเลยนะครับสำหรับ เลขเปลือกหน่อไม้นะครับ FC ของ ท่านพระครูนะครับโทรมาหานะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ อาจารย์เพิ่นบ่ว่างนะครับเด้อเพิ่นจะได้ฉันเพลแล้วนะครับก็ตามต่อกันในคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับน้องแมวนะครับ น้องแมวน้องแพรวแล้วก็น้องต่างดาวนะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้แก่ทางช่องทองใสพารวยและ598พารวยนะครับ สำหรับ คลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม